สนับสนุนโดยมูลนิธิ Miracle of Life
Wow บันเทิง
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เรามีนัดกันทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์นะครับ5ทุ่มตรง มาอัปเดตเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงกับ Wow Bunthoeng สาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายเลยนะครับแล้ววันนี้อยู่กับวุฒิด้วยประจำพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคมแล้วครับ เรียกได้ว่าอีกแค่1วันนะครับ เราก็จะถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่พิเศษสำหรับคนไทยเลยก็ว่าได้สำหรับวันพ่อแห่งชาติในวันพรุ่งนี้ เรียกได้ว่านะครับลูกๆหลายคนเนี่ยต้องมีเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับคุณพ่ออย่างแน่นอนอ่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยววุ้นมีเซอร์ไพรส์ก่อนละกันของคนในวงการบันเทิง ไปชมช่วงแรกกับช่วงของ Wow อัปเดต
ว้าว อัปเดต
สำหรับอัปเดตแรกนะครับเป็นข่าวของการเปิดกล้องบวงสรวงละครเรื่องใหม่นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยได้โอ้โหพระเอกหล่อตลอดกาลอย่างพี่วิลลี่แมคอินทอชนะครับมาประกบคู่กับพี่นุ่นศิรพันธ์อ่ะรายละเอียดจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็มีใครมาเล่นบ้างเนี่ยไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า ได้ฤกษ์ดีเปิดกล้องบวงสรวงกันไปเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับสำหรับละครเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดนะครับของผู้กำกับคุณสถาพรนาควิไลโรจน์ที่ขอนำละครเรื่องนี้กลับมารีเมคใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยได้พระเอกหนุ่มสุดหล่อเลยอย่างพี่วิลลี่แมคอินทอชมารับบทเป็นนายช่างบ๊อบประกบคู่กับนางเอกสาวนะครับพี่นุ่นศิรพันธ์ที่มารับบทเป็นบุญรอดนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีนักแสดงสมทบมากฝีมือเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นสิงโตสหรัฐนะครับคุณแก้วอภิรดีน้ำฝนกุลณัฐอ้นกรกฎใหญ่ศิระน้ำฝนสวงสุดาแล้วก็สาวอุ้มลักขณานั่นเอง
เป็นพีเรียดครับในสมัย สงครามเวียดนาม ประมาณบวกลบปี 2510 ถึง 2518 เรายึดตามบทประพันธ์ครับก็คืออายุประมาณปีนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้ 45
40 44ครับ
44 45 ก็คือตรงตามบทประพันธ์ก็ฝากนะครับผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด
44ครับ ปี
58 ปี 58 นะครับก็รับสนุกเข้มข้นไม่แพ้ในเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับ
58ฮะ
มาถึงสาวคนนี้ครับผมสำหรับสาวน้ำฝนกุลณัฐนะครับที่ล่าสุดเพิ่งได้รับบทในละครเรื่องคนนี้ชื่อบุญรอดนะครับซึ่ง character เรื่องนี้เนี่ยตนก็ได้เล่นเป็นพี่คนโตของบ้านที่มีพี่น้องทั้งหมด6คนนะครับแล้วก็ถูกแม่บังคับให้ไปขายตัวเจ้าตัวถือว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยจะต้องให้ข้อคิดกับสังคมเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ตนเนี่ยบอกว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดโดยกับบทนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้กังวลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นบท ส่วนละครทางด้านเรื่องของเมียเถื่อนนะครับที่เรตติ้งดีเนี่ยเจ้าตัวก็โอ้โหปลื้มมากๆ แล้วก็หายเหนื่อยเลยนะครับ เพราะว่าแอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าละครที่ทำเนี่ยจะมีคนชอบหรือเปล่า ทั้งนี้ยังบอกอีกด้วยนะครับว่ารู้สึกกดดันแล้วก็กังวลกับละครรีเมคเรื่องคุณหญิงนอกทำเนียบที่กำลังถ่ายทำอยู่บ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันนี้ที่แล้วเนี่ยทำไว้ดีอย่างมากเลย ซึ่งตนก็พยายามจะปรับเพื่อให้ผู้ชมชอบนั่นเองครับ คาดว่าปีหน้าเนี่ยได้ชมกันอย่างแน่นอน
Character โสเพณีเนี่ยฝนถ้าฝนจำไม่ผิดเนี่ยฝนเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าฝนอยากจะลองรับ มันไม่ใช่ชีวิตใสอะโดยตัวละครตัวนี้ชื่อว่าบุญล้ำเป็นพี่สาวของบุญรอด ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตที่สุดในบ้าน แต่มีคนบอกว่าตัวนี้ดราม่ามาก feedback ดีนะคะเท่าที่สัมผัสมาคนก็จะแบบมันจะมีคนที่เป็นแนวละครที่เขาจะชอบละครแนวตบจูบ แล้วก็แนวแนวนี้อยู่ เป็นละครรีเมคด้วยซ้ำแล้วก็เขาทำไว้ดีมากเป็นคุณหญิงอะ่ะเราก็ต้องทำปรับให้มันเป็นกลิ่นไอของช่อง8
มาถึงหนุ่มคนนี้ครับกับพี่โดโดยุทธพิชัยนะครับที่กลับสู่งานละครอีกครั้งหนึ่งกับละครเรื่องผู้หญิงคนนี้ชื่อบุญรอด หลังจากที่ห่างหายไปถึง 3 ปีเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาเผยว่าตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอนที่คณะวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีการกีฬาด้วย แล้วก็ได้ทำธุรกิจจัดทัวร์นะครับมีไปไหว้พระตามต่างประเทศอีกด้วย ส่วนทางด้านเรื่องของผลงานเนี่ยเจ้าตัวก็อาจจะต้องมีการเคาะสนิมอยู่บ้างนะครับสำหรับผลงานละครส่วนการรับเล่นละครเรื่องนี้ก็เพราะว่าคิดถึงนั่นเองครับ แต่ว่าจะให้ตนเนี่ยผันตัวไปเป็นผู้จัดเลยเนี่ยยังไม่พร้อม ส่วนทางด้านความคืบหน้าคดีนะครับที่ถูกกรุ๊ปทัวร์โกงหลังทำเครื่องบิน delay แล้วก็ไม่มารับลูกทัวร์นั้นเนี่ยขณะนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของทางกฎหมายครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยได้ยื่นเรื่องนะครับไปที่กรมการบินพลเรือนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันส่วนตอนนี้นะครับก็รู้สึกสบายใจนะครับที่ไม่มีใครเข้าใจผิดว่าตนเป็นคนโกงนั่นเอง
ตอนนี้นะครับที่หลักๆก็มีอยู่ 2 อย่างหนึ่งเป็นอาจารย์สอนนะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาที่ของมหาลัย BTU แล้วก็อีกอันนึงก็คือทำคนพาไปไหว้พระนะครับตามประเทศต่างๆ คิดถึงวงการแล้วเวลาเราเห็นเพื่อนๆเราเริ่มกลับมาเล่น ถ้าเป็นผู้จัดละครคงต้องจะยังอีกนานสำหรับตัวเองนะ ในกฎหมายในเบื้องต้นนะครับ เราไปให้กับทางกรมการบินพลเรือน จัดการเรียบร้อยแล้ว
มาถึงสาวอุ้มลักขณากันนะครับที่ออกมาเปิดเผยถึงคดีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกเอเจนซี่อ้างชื่อว่าขายตัวนะครับขณะนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการทางกฎหมาย เพราะว่าบุคคลที่ทำผิดเนี่ยหาตัวยากพอสมควรเลย ซึ่งตนคิดไว้นะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะหนีไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนทางเจ้าตัวนะครับก็ได้มีการพูดคุยสอบถามความคืบหน้าอยู่ตลอด ทั้งนี้นะครับตนแอบคิดไว้ว่าถ้าเอาผิดไม่ได้เนี่ยก็อาจจะปล่อยไปตามกรรมนะครับ จึงทำให้ไม่ค่อยรู้สึกซีเรียสกับเรื่องนี้แล้วนะครับ ส่วนทางด้านหัวใจเนี่ยโอ้โหตอนนี้แฮปปี้ดีเลยครับ เพราะว่ามีหนุ่มนอกวงการคนใหม่คุยเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แต่ยังไม่เลื่อนขั้นเป็นแฟน เพราะว่าขอศึกษาดูใจกันไปสักพักก่อน ส่วนทางด้านครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอกันนะครับ เพราะว่าตนเนี่ยไม่อยากให้ทางบ้านเป็นห่วงเรื่องนี้อีก รอให้มั่นใจก่อนดีกว่าถึงจะพาไปเจอ และนอกจากนี้นะครับเจ้าตัวก็ยังบอกอีกว่าไม่ได้กลัวความรักครั้งนี้จะเหมือนกับในอดีตนะครับ แค่รอให้แน่ใจกว่านี้เท่านั้นเอง
เราก็ยังดำเนินการอยู่ค่ะ แต่ว่าเหมือนตัวคนที่เขากระทำผิดเขาจะหนีไปเมืองนอกแล้วอะค่ะ ก็ตามเวรตามกรรมแล้วกันค่ะ ชีวิตณตอนนี้ก็ happy มาก ก็มีคนที่คุยอยู่อะค่ะ อุ้มไม่ค่อยชอบคนในวงการเท่าไหร่ ก็เป็นคนนอกวงการนะคะดูกันไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าชัดเจนว่าเป็นแฟนเมื่อไหร่อุ้มไม่ปิดบังอยู่แล้วอะค่ะ
มาถึงสาวนุ่นศิรพันธ์นะครับที่ออกมาเปิดเผยว่ายังไม่มีข่าวดีเรื่องแต่งงานกับหนุ่มท็อปพิพัฒน์อย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขอลุยเรื่องงานไปก่อน แต่ถ้ามีเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอย่างแน่นอน ซึ่งเหตุที่ยังติดขัดนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเตรียมลุยโปรเจกต์ใหม่เลยทำให้ช่วงนี้ก็มีเครียดบ้างนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องแต่งงานสักเท่าไหร่ ส่วนความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมปกติ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะมีทะเลาะกันบ้างนะครับ เพราะว่าทำธุรกิจร่วมกันนั่นเอง แต่ว่าถ้ามีเวลาเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องรีบเติมความหวานให้กันทันที ส่วนขยับมาดูข่าวนะครับที่หนุ่มท็อปอยากจะมีลูกก่อนแต่งเนี่ยเจ้าตัวบอกเลยว่าเป็นแค่การพูดเล่นมากกว่า วอนทุกคนนะครับอย่าเข้าใจผิดแล้วที่ตนเนี่ยได้หายหน้าไปก็เพราะว่าไปทำงาน ไม่ได้ไปมีลูกตามข่าวแต่อย่างใดเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้คิดด้วยที่จะมีลูกก่อนแต่งงาน เพราะว่ามันผิดธรรมเนียมของคนไทยนั่นเองครับ
ใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่เราทำมันเครียดอะค่ะเดี๋ยวนี้เวลาคุยกันนี่เหมือนแบบเพื่อนร่วมงานกันมากกว่า ถ้าผ่านช่วงนี้ไม่ได้มันก็คงอยู่กันไม่ได้อะค่ะ นุ่นว่าต้อง fade ห่างกันนิดนึงอะค่ะ คืออยู่ด้วยกันแล้วกลายเป็นว่าทำงานด้วยกันตลอดห่างกันนิดนึงเผื่อจะได้มีเวลาแบบพูดคุยเรื่องอื่นกันบ้างค่ะ ไม่รีบค่ะ มีงานที่อยากทำแล้วขอเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวป่าวประกาศเลยค่ะ
เอาเป็นว่าแฟนๆ คู่นี้ก็เตรียมลุ้นละกันนะครับสำหรับลูกของเขาจะน่ารักหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเตรียมลุ้นแล้วก็พิธีงานแต่งงานของเขาด้วยครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวดีกว่าเนาะอันนี้ก็คืออัปเดตบันเทิงไทยเรียบร้อยแล้ว ช่วงหน้าเราไปบันเทิงต่างประเทศกับคุณป่านระวีกันบ้างดีกว่า แววมานะว่าโอ้โหเธอเปลี่ยนลุคเลย จะสวยใสหรือว่าจะว้าวแค่ไหนเนี่ยสักครู่เดียว
บันเทิง ว้าว บันเทิง
กลับเข้าสู่ WOW Bunthoeng ครับคุณผู้ชม ถึงเวลาแล้วกับการไปอัปเดตบันเทิงต่างประเทศกับคุณป่านระวี โอ้โห เธอสวยจริงๆ ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า
ว้าว อินเตอร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับป่านระวีในว้าวอินเตอร์นะคะแหมคุณวุฒิเปิดมาซะใหญ่ใช่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะลุคใหม่ดูอินเตอร์ขึ้นมาไหมคะ เอาละค่ะ มาพบกับข่าวบันเทิงต่างประเทศกับป่านระวีกันเลยดีกว่าค่ะ จะมีข่าวของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ว้าว
เรียกได้ว่าไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะสำหรับดีว่ารุ่นใหญ่มาดอนน่าที่อายุอานามก็ปาเข้าไป 56 ปีแล้ว แต่พอมาขึ้นปกนิตยสาร Interview ก็ได้เรียกเสียงฮือฮาจากการสวมชุดแปลก อวดทรวดทรงองค์เอว หุ่นก็ยังเพรียวเช้งกระเดะทำเอาสาวๆวัยรุ่นอายไปเลยล่ะค่ะ ส่วนบทสัมภาษณ์ในเล่มนะคะ ก็ยังว่ายาวกันตั้งแต่เรื่องความเชื่อทางด้านศาสนาไปจนถึงยาเสพติด งานนี้นะคะ มาดอนน่าได้เปลือยหมดเปลือกเลยค่ะ นอกจากจะได้ซีดปากจากความเซ็กซี่สุดแซ่บแล้วนะคะ ยังได้ข้อคิดจากการดำเนินชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนดังระดับโลกอีกด้วยค่ะ หลังจากคลอดลูกคนที่ 2 ได้ราว 7 เดือน ดาราสาวคริสติน คาวาเลรีก็กลับมามีหุ่นสวยจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยน้ำหนักเธอลดลงไปประมาณ 9 กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ เพราะเธอต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสองที่ต้องทำงานและเลี้ยงลูกไปด้วย แต่เธอก็ยังหาเวลาเพื่อดูแลตัวเองค่ะ มาดูข่าวสุดท้ายกันเลยค่ะ กับภาพยนตร์แห่งปีเรื่อง The Hunger Games Mockingjay Part 1 ที่กวาดรายได้ถล่มทลายสะเทือนบ็อกซ์ออฟฟิศตั้งแต่ฉายวันแรก ๆ เลยค่ะ ความฮอตของนางเอกสาวเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ก็พุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย และล่าสุด The Hanging Tree เพลงประกอบภาพยนตร์ที่สาวเจ้าร้องเอาไว้ก็ขึ้น top chart ทั้งออสเตรเลียและอังกฤษค่ะ จนต้องยกตำแหน่งเจ้าแม่เพลงป๊อปให้กับดาราสาวพ่วงไปด้วยอีกค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือว้าวอินเตอร์ที่ป่านนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ คุณวุฒิคะ
โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับข่าวในแวดวงบันเทิงต่างประเทศนะครับ แล้วก็ลุควันนี้สวยจริงๆเหมาะความเป็นว้าวอินเตอร์เลยขอบคุณคุณป่าโรยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ดีกว่าเนาะช่วงหน้าว้าวซุปตารออยู่ครับ
บันเทิง ว้าว ซุปตา
ฉันเองก็รู้ ฉันมันคนไม่ดี ไม่เคยเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อเธอสักอย่าง ฝืนไปยิ่งลา ยิ่งใกล้เท่าไรก็ยิ่งห่าง รักกันต่อไปก็มีแต่เธอที่เหนื่อย มันถูกแล้วที่เธอเดินจากฉันไป อยากบอกเธอฉันยังเหมือนเก่าจะวันไหนก็ยังเหมือนเก่าและคนคนนี้ มันยังคงจะรักเธอทั้งใจ อยากบอกเธอให้รู้บางอย่างหากยอมรับสิ่งที่ฉันเป็นได้เมื่อไหร ฉันอยู่ตรงนี้ถ้าเธอกลับมาแล้วพบกันเมื่อเจอ ให้เป็นดังฝัน ฉันมันทำไม่เป็น ฉันเห็นแก่ตัวก็รู้ทำเธอเสียใจ ฉันเป็นแบบฉัน สุดท้ายถ้ามันไม่เหลือใคร ก็ไม่เป็นไรช่างมันฉันทำตัวเอง มันถูกแล้วที่เธอเดินจากฉันไป อยากบอกเธอฉันยังเหมือนเก่าจะวันไหนก็ยังเหมือนเก่าและคนคนนี้ มันยังคงจะรักเธอทั้งใจ อยากบอกเธอให้รู้บางอย่างหากยอมรับสิ่งที่ฉันเป็นได้เมื่อไหร ฉันอยู่ตรงนี้ถ้าเธอกลับมาแล้วพบกันเมื่อเจอ อยากบอกเธอฉันยังเหมือนเก่าจะวันไหนก็ยังเหมือนเก่าผู้ชายคนนี้ มันยังคงจะรักเธอทั้งใจ อยากบอกเธอให้รู้บางอย่างหากยอมรับสิ่งที่ฉันเป็นได้เมื่อไหร ฉันอยู่ตรงนี้ถ้าเธอกลับมาแล้วพบกันเมื่อเจอ
เย้ และนี่ก็คือว้าวซุปตาร์ของเราในวันนี้นะครับ ขอต้อนรับพี่ปราบและผองเพื่อนสวัสดีครับ โอ้โห ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็นซิงเกิลนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยพี่ปราบจะมาฝากซิงเกิลดีๆอันนี้เมื่อสักครู่ที่ร้องจบไปพร้อมกับกิจกรรม ซึ่งถือได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกเสียงตอบรับได้ดีมากๆเลย วันนี้พี่ปราบจะมาฝากให้ติดตามกันอ่ะ
ใช่แล้ว ครับ
งั้นพี่ปราบฝากเลยดีกว่าสำหรับซิงเกิลนี้เนาะ
ก็ซิงเกิลนี้จริงๆแล้วจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของซิงเกิลนี้เนี่ย
ครับผม
มันมีแรงบันดาลใจมาจากที่ ครั้งที่ขออนุญาตนะ
ได้ได้
ไม่นั่งละไม่นั่งละไม่นั่งละ
ได้ได้เลยได้เลย
ถูไม่ให้นั่งก็ไม่บอกนะครับมันเริ่มมาจากที่มีแรงบันดาลใจที่ ทำคอนเสิร์ตการกุศลที่ครั้งที่แล้วเรามาออกรายการกัน่ไปทีหนึ่งนะครับที่รายการว้าวได้สนับสนุนประชาสัมพันธ์ให้คอนเสิร์ตเราประสบความสำเร็จ
ใช ใช่ ใช่ครับผม
ผลตอบรับดีมากนะครับในครั้งนั้นเราหาเงินไปบริจาคให้ผู้ป่วยชราที่วัดวังขนายได้ถึง 600,000 กว่าบาททีนี้ก็มีเสียงเรียกร้องมาว่า จะมีคอนเสิร์ตครั้งต่อไปเมื่อไหร่
ครับผม
แล้วทำไมถึงไม่ร้องไม่ทำเพลงกันเอง ทีนี้มันก็เลยปิ๊งไอเดียเลยว่าเราตั้งใจจะทำคอนเสิร์ตแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
อย่างน้อยก็ปีละครั้งเนี่ยมันจะดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราทำคอนเสิร์ตแล้วคราวนี้เราร้องเพลงตัวเองเราไม่ต้องไปคอยตอบคำถามว่าเราร้องเพลงใคร
ใช่ ครับผม
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเอ้าถ้างั้นเราทำเพลงนี้กันดีกว่าเราทำเพลงกัน
โอเคแล้วคอนเสิร์ตครั้งต่อไปนี้จะเกิดขึ้นวันไหนอะไรยังไงครับพี่
ยังไม่ได้กำหนดแน่นอนนะครับตอนนี้ก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงของการก็คืองานที่รัดตัวในเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์กับละครยังถ่ายตำนานสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็มีละครอีกหลายเรื่องนะครับ
ครับผม ตัว ครับผม
แล้วก็อยู่ในช่วงของการโปรโมทเพลงนะครับก็เลยต้องหลังจากตรงนี้ไปปั๊บเนี่ยก็จะเริ่มกำหนดวันกัน
ได้เลยเรียกได้ว่าต้องติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ป่าแล้วก็ผองเพื่อนทุกคนเลย
ใช่แล้วครับถ้าอยากจะฟังเพลงนี้นะครับเข้าไปที่ YouTube แล้ว search เพลงแล้วพบกันมาเจอก็จะได้ดูมิวสิกวิดีโอสวยๆตอนนี้เรามีมิวสิกวิดีโอให้ดูกันถึง2ตัวนะครับตอนนี้กำลังปล่อยอยู่ตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะปล่อยอยู่เนี่ยได้จี้แสงทองมาเป็นนางเอกนะครับ
ครับผม อ๋อ
แล้วก็ถ้าอยากจะโหลดเพลงนี้ก็เข้าไปที่ดอกจัน2484401นะครับโหลดได้ทุกระบบเลยครับ
โอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปาแล้วก็ผองเพื่อนมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ให้เกียรติรายการ Wow Bunthoeng มากๆเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับยังไงก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ก็ยังเหมือนเก่าและคนคนนี้ มันยังคงจะรักเธอทั้งใจ อยากบอกเธอให้รู้บางอย่างหากยอมรับสิ่งที่ฉันเป็นได้เมื่อไหร ฉันอยู่ตรงนี้ถ้าเธอกลับมาแล้วพบกันเมื่อเจอ ให้เป็นดังฝัน